มื้อนี้ไปเก็บผักมาแล้วมาจากสวนมื้อนี้สิเมนูประกอบอาหาร เอาเองอยู่ในสวนไปเก็บอีหยังมาได้แน่หนึ่งมีพริกมะเขือเทศ เมนูจากสวนด้าผักขาผักขา ตะกร้าวิเศษนะนี่นะ ใบผักผักเกษตร บักฮุ่งกะมี อันนี้ไปเก็บอยู่สวนเด้อนี่เด้อบักฮุ่งอ้าวชนิดต่อไปคืออะไรหมากแข้งชนิดต่อไปคือหยังหมากเสาวรสหมากเสาวรสหมากกระทกโลก กระทกโลกมีสองพันธุ์เด้พันธุ์แดง พันธุ์แดง พันธุ์สีชมพูอ้าวชนิดต่อไปคือหยังอ้าวหมากฮุ่งเฮิมกะมีหมากฮุ่งเฮิมกะมีผัก ผักหุ่นไฮผักหุ่นไฮใบมะตูม มะตูมที่กินกับลาบ เมนูมื้อนี้คือหยัง เมนูวันนี้คือต้มบักหอย จูบตำบักฮุ่งป่นปลา ลวกผัก เป็นไดโอเคบ่โอเคบ่มื้อนี้ <laughs> อ้ายมีความสุขในการทำนะคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีแต่ของในสวนนะคะ โอเคนะคะ